สวัสดีค่ะ พบกับหมอแพทย์จีนปักกิ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมอมาคุยในเรื่องของภาวะการมีบุตรยากกันค่ะ ภาวะการมีบุตรยากเนี่ยเป็นเคสที่หมอเจอตลอดเลยตั้งแต่การเป็นแพทย์แผนจีนเนี่ย เพราะว่าอย่างต่างประเทศนะคะ อเมริกันหรือว่าชาวยุโรปเนี่ยจะชอบฝังเข็มเพื่อเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ค่ะ บางท่านเนี่ยสนใจจะไปทำ ไอ วี เอฟ ก็ตามแต่ก็จะมาฝังเข็มก่อนนะคะ แต่ไปไปมาๆอาจจะติดน้องก่อนที่จะต้องไปทำ ไอ วี เอฟ ก็คือมีลูกตามธรรมชาติได้นั่นเองนะคะ สำหรับภาวะการมีบุตรยากเนี่ยเราลองสังเกตคู่ของเราดูก่อนนะคะว่าเป็นแบบปฐมภูมิหรือว่าทุติยภูมิ ปฐมภูมิคือเราแต่งงานมาเนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยยังไม่มีน้องเลยนะคะ สำหรับทุติยภูมิก็คือเราคู่ชีวิตของเราเนี่ยเราเคยตั้งครรภ์มาแล้วนะคะ แต่ว่าการที่รอคอยคนถัดไปเนี่ยนานหรือว่าหาสาเหตุไม่ได้ทำไมน้องยังไม่มานะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาดูในเรื่องของการแพทย์แผนจีนเนี่ยช่วยอะไรได้บ้างนะคะ การแพทย์แผนจีนเนี่ยแบ่งในเรื่องของภาวะการมีบุตรยากเนี่ยออกเป็นสี่ สี่ระบบนะคะที่เราต้องเข้ามาดูว่าเป็นระบบไหนนะคะ เช่นการที่ไตพร่องนะคะ ไตพร่องก็อาจจะเป็นประจำเดือนเนี่ยมาปกติ แต่ว่ามีอาการของปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดช่วงเอวช่วงขา แล้วก็ดูชีพจรดูลิ้นต่างๆนะคะ เราก็จะดูได้ว่าเป็น เพราะสาเหตุจากไตพอง ต่อมานะคะ อย่างที่สองคือเลือดพร่อง เลือดพร่องเนี่ยมักจะประจำเดือนมาน้อย มาเลทมาไม่ตรงนะคะ หรือ เป็นประจำเดือนเนี่ยเราจะดูได้อย่างง่ายๆว่ามาน้อยนะคะ ต่อมานะคะ อย่างที่สามก็คือภาวะเสมหะหรือเลือดอุดกั้นนะคะ เช่นปวดท้องช่วงมีประจำเดือนหรือว่าประจำเดือนมาช้านะคะ เราก็จะมาดูในรายละเอียดกันอีกทีนะคะ สี่ก็คือเรื่องของมดลูกเย็น มดลูกเย็นเนี่ยก็คืออย่างคุณผู้หญิงจะมือเท้าเย็นง่ายนะคะ แล้วก็มีอาการปวดท้องได้ง่ายนะคะ ก็จะเรียกว่าครัมอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับ ภาวะและปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับภาวะมีบุตรยากเนี่ยก็เช่นภาวะทางด้านจิตใจด้วยนะคะ แล้วก็ร่างกายนะคะ อย่างที่ได้กล่าว แต่ทางด้านจิตใจเช่นเรื่องของความเครียดนะคะ การที่นอนไม่เพียงพอนะคะ ทานอาหาร ไม่ครบองค์ประกอบ เช่นไม่ครบหมู่หรือเลือกทานนะคะ ก็จะออกกำลังกายน้อย ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยทรุดโทรมแล้วก็พร่องลงไปได้นะคะ สำหรับคนที่สนใจที่จะใช้วิธีการการแพทย์แผนจีนในการดูแลเรื่องภาวะมีบุตรยากเนี่ยนะคะ เราก็จะดูทั้งคุณผู้หญิงและดูทั้งคุณผู้ชายเลยนะคะ แล้วก็สามารถดูแลได้ก่อนที่จะไปทำเด็กหลอดแก้ว หรือว่าอยากจะมีน้องแบบธรรมชาตินะคะ ลองปรึกษาเข้ามาดูนะคะ เพราะว่าเป็นวิธีการที่ทางต่างประเทศเนี่ยใช้เกือบทุกเคสเลยนะคะ